ท่ามกลางต้นไม้กว่าล้านต้น บนพื้นที่ส่วนกลางกว่า 6 ไร่ ใหญ่ที่สุดในอุบลราชธานี ทำให้ทุกการพักผ่อนที่สาริน วิสต้า เต็มไปด้วยอากาศบริสุทธิ์และเป็นส่วนตัว หรือถ้าใครชอบกิจกรรม ที่คลับเฮาส์ของเราก็มีให้ทั้งสระว่ายน้ำที่เราบำรุงรักษาอย่างดี ห้อง Fitness ที่เพียบพร้อมไปด้วยอุปกรณ์ออกกำลังกายคุณภาพมาตรฐานสากล ห้องโยคะที่กว้างขวางเป็นส่วนตัว สำหรับใครที่อยากเปลี่ยนบรรยากาศการทำงาน ที่ส่วนกลางก็มี meeting room พร้อมวิวสระบัวและต้นไม้ใหญ่ ที่เราตั้งใจเก็บไว้ตั้งแต่สร้างโครงการ จะมาคนเดียวหรือชวนเพื่อนมาด้วยก็พร้อมรองรับได้เสมอ นี่คือส่วนหนึ่งของความภาคภูมิใจที่เราอยากมอบให้คุณ ที่สาริน วิสต้า สวนวนารมย์